ก็ได้ออกมาโชว์ฟอร์มกันสักทีนะครับ กับร่างอัปเกรดแรกของ KAMEN RIDER GAVV เค้กกิ้งฟอร์ม ซึ่งในตอนนี้ก็ได้ปล่อยของกันในระดับหนึ่งกันเลย ฉากแอคชั่นเอง ผมอาจจะดูเฉยๆ แต่ผมค่อนข้างชอบที่มาที่ไปของร่างนี้กันซะมากกว่า ดูผูกเรื่องออกมากันได้ดี ส่วนฝาแฝดก็ดูผิดคาดอยู่เหมือนกัน เพราะก็ไม่นึกว่าจะให้ไปกันเลยคนหนึ่งนะครับ ก็คงจะเป็นการ demo ให้เห็นกันว่าตัว เค้กกิ้ง Form มีความแข็งแกร่งเท่ากับพวกพี่ๆกันแล้ว มาพูดถึงเรื่องราวของตอนนี้ โชมะที่ได้ต่อสู้กับชีต้าและจี๊บจากตอนที่ผ่านมา เขาก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก และก็ได้พบกับฮันโตะที่มาช่วย โชมะพยายามที่จะกลับไปหาซาจิกะ เพราะว่าเขาได้สัญญากับเธอเอาไว้ เมื่อไปถึงร้านแฮปปี้พาเระซาจิกะก็เป็นห่วงโชมะกันแบบสุดๆ ซึ่งฮันโตะก็ได้ช่วยไถกันไปว่ามีเรื่องกับคู่กรณีกันมา โชมะได้เอาเค้กที่เขาทำเองมาให้ซาจิกะได้กิน ซึ่งเธอก็ชมว่ามันอร่อยมาก เมื่อโชมะได้กิน เขาก็พบว่ามันไม่ใช่แค่อร่อย แต่มันยังมีความรู้สึกที่แปลกประหลาดที่เขาไม่เคยได้รู้สึกมาก่อนอยู่ด้วย มันดูอบอุ่นและมีพลังอยู่ข้างใน มันได้เติมเต็มหัวใจและท้องของโชมะไปพร้อมกัน ทางด้านชิต้าและจี๊บก็ได้ทำร้ายผู้คนเพื่อหลอกล่อให้โชมะออกมา ซึ่งโชมะก็ได้สัญญาทั้งซาจิกะและฮันโตะว่าเขาจะต้องกลับมาเจอกับทั้งคู่ให้ได้ ตอนที่ฮันโตะคุยกับโชมะ อันนี้โชมะก็ยังดูกักเรื่องที่ตัวเองเป็นกรานิ้วกันเอาไว้อยู่ เพราะไม่ได้บอกว่าฝาแฝดเป็นพี่น้องของเขา แต่บอกแค่ว่าฝาแฝดเป็นคนฆ่าแม่ของเขากันไปแทน ฮันโตะที่แยกทางออกไปก็ได้ไปเจอกับนักเล่นดนตรีข้างถนน คานิก็ทำให้เขาได้รู้ชื่อของตระกูลสโตมัก ซึ่งเรื่องของคานิก็จะเอาไปเล่นต่อกันในตอนหน้า ส่วนนีเอลที่มาสังเกตการก็ได้โกจิโซของโชมะไปด้วยเช่นกัน โชมะที่ไปพบกับฝาแฝดชิต้าและจี๊บคราวนี้เราก็ได้รู้ต้นเหตุที่ทั้งคู่เกลียดโชมะ นั่นก็เป็นเพราะความจริงแล้วในงานฉลองวันเกิดของชิต้าและจี๊บหลังจากที่พี่น้องได้นำเอาของขวัญมาให้ พวกเขาก็ลุกออกไปจากโต๊ะภายในเวลาไม่นาน เพราะว่าพวกเขามีงานที่ต้องทำและก็ไม่ได้อยู่ร่วมงานวันเกิดของทั้งคู่ ชิต้าและจี๊บอิจฉาโชมะที่มีแม่คอยอยู่ข้างๆ พ่อเองก็ไม่สนใจทั้งคู่ เพราะเขาเองก็มีธุระที่ต้องทำ นั่นก็คือการปรึกษากับเดนเต้เรื่องการเพิ่มพลังให้กับโชมะ ถ้าตอนที่แล้วเป็นการเล่าเรื่องจากมุมของโชมะ ในตอนนี้ก็เป็นมุมของชิต้าแล้วก็จี๊บกันไปแทน ฝาแฝดบอกว่าโชมะเป็นคนที่แย่งทุกอย่างไปจากพวกเธอ แต่โชมะคิดว่าพวกเธอเองก็ไม่มีสิทธิ์มาแย่งชีวิตของแม่ของเขา และผู้คนจำนวนมากที่ต้องกลายเป็นขนมหวานแห่งความมืดไป โชมะที่โกรธสุดๆและเขาก็ไม่ได้เรียกทั้งคู่นำหน้าด้วยคำว่าพี่แล้วโชมะที่แปลงร่างเข้าต่อสู้กับฝาแฝดแต่เขาก็ยังคงเสียเปรียบกันอยู่ดีในช่วงเวลาคับขันความรู้สึกที่อยากจะตอบแทนซาจิกะก็ได้ให้กำเนิดพลังใหม่ออกมานั่นก็คือเคกิ้งโกจิโซ ซึ่งเขาก็ได้ใช้มันแปลงร่างเป็นร่างฟอร์มใหม่ KAMEN RIDER GAVV เค้กกิ้งฟอร์มที่ทีมงานก็บอกกันว่าออกแบบให้ดูเท่แล้วก็ดูน่าอร่อยไปพร้อมกันฉากต่อสู้หลักๆก็จะเป็นการใช้วิปเบียร์ยิงวิปครีมแล้วก็ใช้เป็นดาบในการฟาดฟันคู่ต่อสู้นอกจากนี้ก็ยังมีการเรียกทหารวิปออกมาช่วยในการต่อสู้กันด้วยซึ่งทหารวิปก็จะมีรูปแบบที่ต่างกันออกไปทั้งอ้วนผอมนิสัยแปลกๆนั่นก็เป็นเพราะทางผู้กำกับก็อยากจะให้ดูมีลูกเล่นอะไรกันสักหน่อยก่อนที่กาบุจะใช้ท่าไม้ตายเขาก็ได้มีการนึกภาพว่าถ้าพวกเขาทั้งสามคนได้กินเค้กร่วมกันก็คงจะดีแต่สุดท้ายมันก็คงเป็นไปไม่ได้กันแล้วการโจมตีของกาบุกำลังจะไปหาจี๊ปแต่ชิต้าก็ได้มาผลักเขาออกไปทำให้ชิต้าโดนการโจมตีนั้นเต็มๆแล้วก็ทำให้คนที่ต้องไปเป็นคนแรกก็คือชิต้านะครับตรงนี้ก็น่าสนใจกันว่าตัวนักแสดงผู้รับบทชิต้าก็ยังไม่ได้รับดอกไม้จบการถ่ายทำผมเองก็คิดว่ายังไงก็น่าจะยังมีบทกันอยู่อย่างเช่นฉากย้อนอดีตหรืออีกแบบหนึ่งที่ผมคิดเอาไว้กันก็คือจี๊ปจะมีสลับใช้ร่างมนุษย์ของชิต้ากันด้วยเพราะเขาก็ได้เอาอุปกรณ์ที่เป็นของชิต้าไปโชมะที่ปลดการแปลงร่างแต่คราวนี้เคกิ้งโกจิโซก็ไม่ได้บินขึ้นสวรรค์ไปเหมือนกับโกจิโซอื่นซึ่งเหตุผลก็คือโกจิโซตัวนี้มีความรู้สึกของโชมะและซาจิกะกันอยู่ก็ประมาณว่าความรู้สึกนี้จะไม่มีวันหายกันไปง่ายๆอย่างแน่นอนแต่การใช้งานมันก็กินพลังงานร่างกายของโชมะกันสุดๆก็น่าจะเป็นการปูทางไปสู่ร่างอื่นๆกันนะครับว่าจะเน้นไปที่เรื่องอารมณ์และความรู้สึกของโชมะกันผมเองก็คิดว่าผูกเรื่องการบินขึ้นสวรรค์ของโกจิโซกับความรู้สึกได้ค่อนข้างดีก็คือความฟินที่ได้กินขนมขบเคี้ยวมันก็อาจจะอยู่กันไม่นานแต่การทำเพื่อคนอื่นความรู้สึกจะยังคงอยู่ตลอดไปก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าร่างอัปเกรดถัดไปจะมีที่มาที่ไปกันแบบนี้หรือเปล่าในช่วงท้ายจี๊ปที่ได้สูญเสียชิต้าไปก็ได้ตัดผมของตัวเองให้เหมือนกับชิต้าและเซอร์ไพรส์ใหญ่สุดกับการที่นีเอลได้มาพบกับซูกะดูแล้วทั้งคู่ก็เหมือนจะรู้จักกันมาก่อนด้วยก็น่าจะชัดกันไปเรื่องหนึ่งนะครับว่าสองคนนี้ก็คือคนละคนกันผมเดาว่า ทั้งคู่ก็น่าจะมาแนวแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกัน ฝั่งซูกะก็จะเป็นเรื่องร่างกายของมนุษย์ ส่วนนีเอลก็จะเป็นเรื่องของกรานิว แต่เป้าหมายเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดกันสักเท่าไหร่ ถ้าไม่ทำเพื่อความสนุกก็อาจจะอยากยึดอำนาจจากแรงโก้กันก็ได้ ในตอนต่อไปโชมะถูกเข้าหาจากคานินักดนตรีข้างถนนที่เป็นกรานิวที่ขอให้เขาช่วยพาเขาออกจากสโตมักด้วย คานิเข้าใจแล้วว่าการทำร้ายมนุษย์เพื่อขนมหวานแห่งความมืดนั้นเป็นเรื่องที่ผิด และโชมะก็เริ่มที่จะเชื่อใจเขา แต่ฮันโตะกลับไม่ฟังโชมะและบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะคุยกับมัน เขายังคงมีความเชื่อในการกำจัดกรานิวอยู่ คานิผู้ทรยศถูกเอเจนต์เข้าโจมตี โชมะแปลงร่างเป็นกาบุเพื่อเข้าปกป้องคานิในตอนทางหลบหนีของกรานิวไฮไลท์ของตอนแน่ก็น่าจะยังคงเน้นไปที่การปล่อยของของร่าง Keqing Form ที่ตัวทหารวิปก็จะได้ใช้ความสามารถของโกจิโซอื่นๆกันด้วย ส่วนกรานิวโรโจก็น่าสนใจว่าเหมือนจะเป็นตัวผลักดันให้เนื้อเรื่องไปสู่ขั้นถัดไป กับคำถามว่าโชมะจะทำยังไงเมื่อเจอกรานิวที่กลับใจ ซึ่งดูท่าฮันโตะก็คงจะไม่ยอมฟังกันง่ายๆ ถ้าจบไม่สวย โชมะก็คงจะได้เก็บเรื่องที่เขาเป็นกรานิวกันไปอีกพักใหญ่ๆ ถามว่ามีแววจบไม่สวยกันไหม ก็มีอยู่นะครับ เพราะภาพจากนิตยสารก็ทำให้เราได้เห็นกันว่ากรานิวโรโจ สุดท้ายก็ต้องมาสู้กับวาเลน บูเชลฟอร์ม และกาบุเคกิ้งฟอร์มกันอยู่ นอกจากนี้กรานิวลาเกะนายที่ได้รับการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้เดินทางมายังโลกมนุษย์ ซึ่งเขาจะมาในร่างคนที่รับบทโดยคุณโคเฮโชจิ ผู้เคยรับบทเป็นทาคามิจิ หรือคิราเมซิลเวอร์นั่นเอง ตอนนี้ก็เรียกว่าลาเคนายก็เป็นตัวเต็งที่จะเป็นไรเดอร์คนที่สามของเรื่องนี้กันแบบสุดๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GAVV ในตอนที่ สิบสี่ นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง การเปิดตัวร่างอัปเกรดแรก KAMEN RIDER GAVV เค้กกิ้งฟอร์มออกมาถูกใจกันไหม และซูกะกับนีเอลจะมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ